คิดให้ดีนะก่อนจะพูดออกมา 8 คำพูดอัปมงคล พาชีวิตตกต่ำปิดทางโชคลาภขัดสนเงินทองหากใครไม่อยากเป็นเช่นนี้ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ 8 สิ่งที่ไม่ควรพูดห้ามทำถือเป็นคำอัปมงคลพาชีวิตตกต่ำได้คนมักพูดกันว่าคำพูดเป็นนายนี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น บางครั้งเราก็พูดในสิ่งที่ไม่ควรจะพูดอาจจะด้วยความเคยชินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คำพูดที่เราพูดออกมานั้นเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราคิดอยู่ภายในใจ หรือต้องการสื่อออกมาแต่คำบางคำก็ไม่ใช่คำที่ดีบางทีก็พาเราไปดิ่งเหวลึกที่ไม่มีแสงสว่างด้วย แต่ถ้าเราพูดดีคิดดีทำดีสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะพาไปพบเจอกับอะไรที่ดีตามที่เราต้องการได้ เรามาดูกันเลยนะครับว่า8สิ่งที่ไม่ควรพูดที่ถือเป็นลางไม่ดีและอัปมงคลนั้นจะมีอะไรกันบ้างคำแรกก็คือคำว่าบรรลัย คำคำนี้ค่อนข้างเป็นคำที่หยาบคายเล็กน้อยในบางสถานการณ์เพราะว่ามันเหมือนกับการระเบิดที่พร้อมเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นเสมือนจุดจบของชีวิตยิ่งเราพูดก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำจุดจบของชีวิตเราแต่เรายังไม่ตายกันเสียนี่เรายังมีชีวิตอยู่มันอาจจะเป็นจุดจบของเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตเราแต่ไม่ใช่จุดจบของทั้งชีวิตเราอย่ามัวจมปากอยู่กับสิ่งที่เป็นเหมือนโคลนตมจงลุกขึ้นมาและสู้กับอุปสรรคกันอีกครั้งคำที่ไม่ควรพูดข้อที่สองนั่นก็คือคำว่าท้อแท้ คำว่าท้อแท้นั้นมีความหมายเท่ากับการยอมแพ้บางทีเวลาคนเราทำอะไรสักอย่างไปนานๆแล้วไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีหรือตามที่คาดหวังไว้ เราก็จะมักรู้สึกท้อแท้เหนื่อยใจ ไม่มีแรงที่จะสู้ต่อไปอีกแล้ว ในส่วนนี้กระผมเองก็เข้าใจได้และอาจจะท้อแท้กันได้ในบางครั้งบางคราวแต่เมื่อเราพูดระบายความในใจจนเต็มที่แล้วเราก็ต้องกลับมาสู้ใหม่ คนเรารู้สึกท้อได้เป็นปกติแต่อย่าให้คำพูดและความรู้สึกนั้นมาเป็นตัวขัดขวางทางข้างหน้าของเรานะครับคำที่ไม่ควรพูดข้อที่3นั่นก็คือคำว่าเบื่อ คำว่าเบื่อนั้นเหมาะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเป็นอย่างมาก น่าจะเป็นคำพูดติดปากของคนสมัยนี้ด้วย แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีเข้ามาอยู่ภายในชีวิตประจำวันมากขึ้น มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้น แต่มนุษย์เราก็ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่มี และพยายามที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ดังนั้นแล้ว เราลองเปลี่ยนความเบื่อของเรา เป็นการหาสิ่งที่เรายังไม่เคยทำดูนะครับ คำที่ไม่ควรพูดข้อที่ 4 นั่นก็คือคำว่ายาก ชีวิตของเรามันไม่มีเรื่องง่ายกันทั้งนั้น มีแต่เรื่องยากๆ เหมือนกับเป็นบททดสอบจากเบื้องบน ที่ต้องการดูว่าเราจะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้อย่างไร การที่เราเอาแต่บ่นว่ายาก มันก็จะทำให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น มันดูยากขึ้นไปกว่าเดิม คิดซะว่าเรากำลังเล่นเกมกันอยู่ และนี่คือด่านที่เราจะต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้ มันอาจจะทั้งยากทั้งลำบาก ทั้งเจ็บปวด ไม่มีความสุข แต่เราต้องผ่านมันไป เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเดิม รวมไปถึงสิ่งที่เราได้ตอบแทนกลับมา อาจดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ คำที่ไม่ควรพูดข้อที่ 5 นั่นก็คือคำว่าขี้เกียจ ซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกเลยละเรื่องนี้ กับความขี้เกียจที่มีอยู่ในตัวของทุกคน เช่นขี้เกียจไปเรียนหนังสือ ขี้เกียจไปทำงาน ขี้เกียจซ้อมกีฬา อย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าใคร ก็รู้สึกขี้เกียจได้ทั้งนั้น แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่พูดว่าขี้เกียจแล้วยังออกไปทำตามสิ่งที่ต้องทำอยู่ เรารู้สึกขี้เกียจอยู่แล้ว ยิ่งเราพูดว่าขี้เกียจเสริมทับเข้าไป ยิ่งทำให้ความรู้สึกของเราแย่ลงไปเรื่อยๆ และคิดว่าทำไมตัวเราขี้เกียจแบบนี้ ลองเลิกพูดคำว่าขี้เกียจกับตัวท่านเอง แล้วพูดเสริมกำลังใจให้ตัวเองแทนจะดีกว่านะครับ คำที่ไม่ควรพูดข้อที่ 6 นั่นก็คือคำว่าหมดหวัง แค่เราคิดก็หมดหวังแล้ว เราจะคิดแบบนี้กันไม่ได้ คิดแบบนี้ก็ไม่ได้ต่างจากการไม่ลงมือทำเลย ทำไมเราต้องคิดว่าหมดหวังด้วยล่ะ ในทุกๆปัญหามันจะมีทางออกเสมอ แต่ด้วยความที่เรากำลังเครียด หรือรู้สึกคิดอะไรไม่ออกจริงๆ อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นหนทางในการแก้ปัญหา เราอาจจะให้ผู้อื่นช่วยกันมองปัญหาและแนะนำวิธีแก้ปัญหานะครับ คำที่ไม่ควรพูดข้อที่ 7 นั่นก็คือคำว่าทำไม่ได้ เอะอะอะไรก็ทำไม่ได้ บางทีการที่เราพูดว่าทำไม่ได้นั้น อาจหมายความว่าเรายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งเลย เหมือนกับการที่เราไม่เก่งคณิต พอเห็นโจทย์ปุ๊บ เราก็พูดขึ้นเลยว่าทำไม่ได้หรอก แบบนี้เป็นการยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำด้วยซ้ำ เราควรให้โอกาสตัวเองในการลงมือทำ ไม่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นบวกหรือว่าลบ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ได้ทำอย่างสุดความสามารถของเรา โดยไม่ต้องเสียใจอะไรเลยนะครับ คำที่ไม่ควรพูดข้อสุดท้าย นั่นก็คือคำว่าสวย คำว่าสวยนั้น เป็นคำที่เราใช้บ่อยมาก ไม่ว่าจะในสถานการณ์แบบใดก็ตาม เพราะเป็นคำที่สามารถอธิบายความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมของตัวเองได้ดีที่สุด แต่จริงๆแล้วคำนี้ถือเป็นคำต้องห้ามเลย เพราะว่าการที่เรามองว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าไม่ดีแล้ว แล้วยังไปตอกย้ำความไม่ดีนั้นเข้าไปอีก ยิ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่กว่าเดิม และเพิ่มความรู้สึกที่ไม่ดี อย่างเช่น ความรู้สึกหงุดหงิดเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะครับ สรุปแล้ว หากเปรียบการพูดเป็นสุภาษิตไทย น่าจะนึกถึงสุภาษิตที่ว่า พูดดีเป็นสีแก่ปาก เพราะการจะพูดออกมาแต่ละคำ แต่ละอย่างนั้นต้องกลั่นกรองออกมาจากสมอง ออกมาจากความคิด ที่ว่าพูดออกไปแล้ว จะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง สิ่งที่พูดออกไปนั้น เข้ากับสถานการณ์หรือไม่ ดีหรือไม่ดี ดังนั้นแล้ว หากท่านใดพูดจาไม่ดีออกไป พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ผลที่ตามมาก็จะไม่ดีเช่นกันนะครับ เราจึงควรพูดแต่สิ่งดีๆออกไป เพราะเราอาจจะไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่การพูดสิ่งที่ดีๆออกไป ก็ช่วยทำให้จิตใจเรา และสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ดีขึ้นตามไปด้วย ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ